ว้าว สวัสดีทุกคนเลย วันนี้ฝากของแพงเนาะ คุณรู้ไหมว่าไม่มีสิ่งใดที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ นี่จำไว้เลยว่าหลายๆคนเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีแนวคิดแบบเดิมๆแบบเก่าๆเนี่ย เขาอาจจะคิดว่า สิ่งนั้นสิ่งนี้จะต้องเป็นมันตลอดไปเนาะ หรือว่าคุณอาจจะไปรับฟังจากการวินิจฉัยมาจากคนนู้นคนนั้นคนนี้นะทำให้คุณคิดว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้ว แต่ความจริงนั้นทุกอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงได้หมด นี่อยู่ที่ว่าคุณเลือกจะ เป็นแบบไหนเนาะ วันนี้ แพงมากคุณครูเจอ Data เนาะมี นางฟ้าเนาะมีแหละบุคคลทั่วไปเนาะมาเจอกันเนาะทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่บ้านของเขาเนี่ย แฟนของเขาเนี่ยป่วยติดเตียงอยู่เลยเนี่ยเขามาออกกำลังกายอยู่ แล้วเขาบอกว่าคงไม่หายแล้ว แต่ความจริงคุณครูจะบอกให้ว่าหายแน่นอน แม้เพราะอะไร เพราะถ้าคุณเชื่อแบบไหนมันก็จะเป็นแบบนั้น แล้วที่สำคัญก็คือ อย่าเชื่อมายาตรงหน้า นี่ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม โอเคไหม ถ้าคุณปรารถนาที่จะมีสุขภาพดีไปต่อให้มากพอและนานพอและต่อเนื่องและเข้มกว่า โอ้โห อย่างแพงโอเคไหมลูก ไปต่อให้นานพอต่อเนื่องและเข้มกว่าด้วยนะโอเคไหม จะไม่มีภาพอันอื่นนะที่คุณไม่อยากได้ไม่ต้องการเนี่ย เข้ามาแทรกแซงโอเคไหมลูก อันนี้ก็วิว สวยมากเมื่อกี้ก็เป็นแบบโอ้ยท้องฟ้าสวยมากแล้วก็ลมพัดดีดี ก็รักทุกคนเลยแล้วก็ดีใจมากที่ได้ทำสิ่งนี้แล้วก็ <laughs> สิ่งนี้เหรอ <laughs> แล้วก็เป็นความสุขสนุกสนานมากๆเลยและเด็กๆก็ ชอบไหม ในแต่ละคลาสเนาะเดี๋ยวเลยนี้นี่ก็จะมีสอนในโรงเรียนซอสนะเลเวล18แล้วว้าว amazing และจะบอกเลยว่าเวิร์กช็อปที่จะให้จะโคตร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 แพงเนาะ ตอนนี้เรามีข่าวดีเข้ามาเพียบเลยเยอะแยะมากมายนะลูกแล้วก็ไหนๆก็จะมีนี่อีก อะไรนะคะอะไร อะไร อะไรนะ Unlock Mini Pack นี่แฮกจิต แฮกจิต วันละจุดนี่แฮกจิตวันละจุดนี่ แฮกจุดวันละจิต <laughs> ชื่อมันก็ตลกดีลูกจำง่ายดีแฮกจิตวันละจุดนี่นะเดี๋ยวครูจะสรุปของแพงๆให้เพียบเลยเนาะที่เป็นแบบปัญญาภูมิปัญญาแพงๆภูมิปัญญาที่แพงมากนะของบรามิกซ์ที่เป็นสัมมนาของเขานะบางอันก็คุณครูไปสอนในกฎทองคำทำเงินล้านซึ่งก็แพงมากเนาะแล้วก็ใช้เวลาใช้พลังมาก แต่คุณครูอยากจะเสริมนิดนึงแล้วกันเนาะ นี่คอนเทนต์ที่บอกไปในแบบสมมุติเป็น case study หรืออะไรพวกนี้นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เป็นคลาสใหญ่เนี่ยคมแล้วก็แพงกว่านะลูก เพราะว่าในแต่ละเคสของคำถามของผู้คนเนี่ยก็จะแปลงไปกับ ความสงสัยของเขา ในจุดนั้นของคนคนนั้นนี่เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ มา apply ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิตโอเคไหมแต่ถ้าสิ่งที่จะ apply ได้ทุกๆเรื่องในชีวิตก็คือปัญญาตั้งแต่ The Divine นะ The Divine 4 ภาคกฎทองคำทำเงินล้าน จากวัน marketing คลาสแบบใหญ่ๆเนี่ยกายทองคำ อะไรพวกนี้นะเนี่ยมันจะทำให้คุณเข้าใจถึงแก่นแท้อย่างแท้จริงนะลูกโอเคไหม แล้วก็นั่นแหละเวลาคุณเข้าใจอะไรลึกซึ้งเนี่ยคุณก็จะคมได้เลยนะแล้วก็ ทำให้คุณไม่เสียเวลาด้วยแถมยังเป็นความสุขสนานได้อีกความสุขสนุกสนาน happy เนาะ สวัสดีทุกคนเลย มีความสุขมากที่ได้ทำสิ่งนี้เนาะแล้วก็ล่าสุดวันนี้เดี๋ยวจะมีลง นิทานซอสดูให้อีกสักรอบป่ะ นี่มีรีวิวจากเด็กๆนี่มันไม่ธรรมดาเนาะที่ใครได้มารู้อะไรเรื่องราวพวกนี้ เห็นไหมล่ะ กลับมาฟังใหม่ก็ร้องไห้ไม่หยุดเลย นี่ ทำมันยิ่งใหญ่มหาศาลมันไม่ธรรมดาที่ใครจะสักคนจะไม่ได้รู้ ก็แพงปะล่ะนี่แหละไอ้ moment ที่คุณจูนซอสเนี่ย เห็นไหมคุณได้ ดื่มด่ำกับประสบการณ์พวกนี้เนาะคุณได้เป็นมันอย่างแท้จริงคุณได้เข้าใจมันอย่างแท้จริงแล้วคุณก็จะมีคำพูดพวกนี้เนี่ยออกมาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย คุณกำลัง stay tuned ซอสแล้วคุณกำลังมองเห็นภาพกว้างใหญ่คุณกำลังอยู่ในการชื่นชม appreciate คุณกำลังอยู่ในชมรม Inspire Premium คุณกำลังอยู่ในโรงเรียนซอสเวลาคุณได้ appreciate เนาะได้ชื่นชมยินดีเนี่ยคุณก็จะมีมากขึ้นนี่เข้าใจเปล่าคุณก็จะอยู่ใน moment ของความหอมหวานเนาะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ได้ทำเวิร์กช็อปพวกนี้เห็นไหมล่ะ ไม่งั้นคุณก็จะหลงลืมว่าคุณอาจจะเคยตื่นรู้แล้วโอเคไหมลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงบอกว่าต้องเข้มต่อไปต่อและต่อเนื่องโอเคไหม อย่างแพง แล้วก็นะดีใจวันนี้ใครอยากฟัง ใครอยากดู นิทานซอสเปล่าเดี๋ยวเปิดนิทานซอสให้ดูนะนิทานซอส นี่อ่ะเดี๋ยวจัดให้นิทานซอสนี่ <laughs> พลอยกับซอสเพื่อนรัก <laughs> เอาอีกแล้ว เปิดให้ดูเปิดให้ดูเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไป ตอนที่2แล้วนะตอนแรกเด็ก
พลอยกับซอสเพื่อนรัก วันหนึ่ง พลอยกำลังต่อตัวต่ออย่างสนุกสนาน แต่แล้วตัวต่อก็ถล่มลงมา พลอยรู้สึกหงุดหงิดและโกรธมากหน้าของเธอแดงก่ำทันใดนั้น ซอสก็กระซิบว่า ความรู้สึกนี้คือความโกรธนะพลอย มันเหมือนพายุลูกเล็กๆในใจเรา พลอยตะโกน ฉันไม่ชอบพายุ ซอสตอบกลับอย่างอ่อนโยนว่า ไม่เป็นไรเลย เรามาทำให้พายุสงบลงกันเถอะ ลองหายใจเข้าลึกๆ เหมือนกำลังสูดกลิ่นดอกไม้ แล้วหายใจออกยาวๆ เหมือนเป่าเทียนวันเกิดสิ เมื่อพลอยใจเย็นลงซอสก็อธิบายว่า เห็นไหม พายุสงบลงแล้ว ความโกรธบอกเราว่ามีบางอย่างไม่เป็นไปอย่างที่เราหวัง เราแค่ต้องรับฟังแล้ว หาทางทำให้รู้สึกดีขึ้น พลอยยิ้มออกเธอ เริ่มต่อตัวต่อใหม่อีกครั้ง อีกวันหนึ่ง คุณแม่ต้องไปทำงานแต่เช้าพลอยรู้สึกเศร้า และคิดถึงคุณแม่ น้ำตา เริ่มคลอเบ้าซอสปรากฏตัวขึ้นแสงของซอสดูนุ่มนวลและปลอบโยน นี่คือความเศร้านะ มันเหมือนฝนตกเบาๆในใจ ฝนจะหยุดตกไหม พลอยถามเสียงแผ่วสอสกระซิบว่า แน่นอนที่สุด เรามาคิดถึงเรื่องสนุกๆที่จะทำกับคุณแม่ตอนท่านกลับมากันดีไหม หรือวาดรูปสวยๆให้คุณแม่เป็นของขวัญก็ได้นะ การวาดรูปให้คุณแม่ทำให้พลอยรู้สึกดีขึ้น ความเศร้าค่อยๆจางหายไป เหมือนเมฆฝนที่ลอยผ่านไป เหลือไว้แต่ท้องฟ้าที่สดใสในใจของเธอ คืนหนึ่งพลอยได้ยินเสียงฟ้าร้องดังครืน เธอ
นี่ไงมันทำให้เราได้เข้าใจอารมณ์แต่ละอย่างเนาะ แต่จริงๆนิทานซอสก็ไม่ได้สำหรับเด็กเลยแต่เป็นสำหรับทุกๆคนต่างหากเพราะพวกเองเป็นเด็กกันหมดเลยเข้าใจไหม แล้วก็ดีใจมากที่ได้สร้างสรรค์สิ่งสวยงามนี้เนาะ แถม audio นะเบาเท่ากับรวยเนาะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมี part 2เข้ามาให้สำหรับคนที่ลงอีบุ๊กนะจ๊ะแล้วใครที่ลงแบบ audio รอชมไว้เลยคุณครูมีสอนเพิ่มเติมแน่นอนแพงมากแพงและแรงในแกงนะลูก แล้วใครที่ได้เข้าแบบ audio เนี่ย เหมือนกับคุณแบบได้ร่วมทำเวิร์กช็อปไปด้วยเลยนะ แล้วใครที่ลงแบบอีบุ๊กอย่าลืมทำเวิร์กช็อปด้วยนะจ๊ะแพงๆทั้งนั้นโอเคไหม อันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนเลยคุณครูอยากให้ เด็กๆทุกคนใครมี ความปรารถนาอยากรู้อะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้หน่อย เดี๋ยวคุณครูอาจจะทำคอนเทนต์แพงๆออกมาให้โอเคไหมแล้วก็เด็กๆก็ไปติดตามฟังดูได้เห็นไหมลูก รักทุกคนเลยนะหวัดดีลูกดีลูกดีลูก ฝากไปเรียกเพื่อนๆมาด้วยนะ เย้ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสนุกสนานแล้วก็อย่าลืมว่าไม่มีสิ่งใดบนโลกใบนี้เนาะที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ มีแต่ความคิดของมนุษย์นั่นแหละที่จำกัดเนาะแล้วก็คิดว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วแต่ถ้าคุณคิดถึงความเป็นไปได้เนาะมี hope เขาเรียกว่ามี hope นะหรือมีความรู้สึกว่ามีความหวัง รู้ว่าอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็ได้นะในพิมพ์ประโยคนี้สิ อาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็ได้นะนี่ถ้าคุณมีแนวคิดแบบนี้เนี่ยเท่ากับคุณเนี่ยได้ปักธงไปที่สวรรค์แล้วโอเคไหมลูก เดี๋ยวสิ่งดีงามก็จะตามมาแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายเองอย่าไปจู้จี้กับมันมาก แล้วก็จงเชื่อถึงความเป็นไปได้เชื่อในสิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณชอบแล้วก็อยากได้นะแล้วก็มีความสุขกับมันโอเคไหม ไปต่อให้มากพอแล้วกันอย่าแว้งกลับที่เดิมนะอันนี้ใครก็ช่วยไม่ได้นะลูกนะต้องฝึกเองด้วยตัวเองนะ นี่ก็คือเหมือนเคล็ดลับในการได้ทุกอย่างเลยด้วยซ้ำรักลูกนะขอให้ทุกคนสนุกสนาน happy ไปแล้วนะ บ๊ายบาย แจกเพลงโรงเรียนซอสอ่ะ
What dream โรงเรียน สอน แค่ก้าวเข้ามา ใจก็ลอยไปกับคลื่นความสุข ที่นี้เราให้ความสุขนำทางทุกลาน in this place joy leads the way and I say yes.
ฉันชอบบรรยากาศตรงนี้ชอบเปิดต่อของที่ยิ้มจากข้างในชอบความรู้สึกที่ไม่ต้องพยายามแค่หายใจใจก็เปล่งแสงได้แล้ว I love this flow, I love this light, I love how ease feels so right. I love being me, no filter, no fight, just joy pure and bright. ทุกคนพลังที่นี่นอนอยู่และสดใสทุกคำพูดลื่นไหลทุกหัวใจ And I feel so alive ไม่โรงเรียน source ที่บางทางให้ใจ Oh, yes to this moment, yes to this space, yes to the love that fills place, place. Yes to the now, yes to my life, yes to romance source that feels so right. ฉันลอยอยู่บนคลื่นแห่งความสุข I ride the wave, no need to push.
อยากฟังทั้งเพลงเลย ชอบไหมใครอยากจะฟังทั้งเพลงก็ไปฟังได้ในคลาสซอส Love Sing นะจ๊ะวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็ ไม่มีอะไรจะเลอค่าไปกว่า การได้มี อริยทรัพย์ติดตัวอีกแล้วเนาะแล้วก็มีแต่สิ่งที่ง่ายต่อความเจริญเบิกบานเนาะแล้วก็ปัญญาที่มากขึ้นนะลูกนะแถมเป็นปัญญาที่ใช่ด้วยคมให้เลยชอบไหม ดักดักดักไปแล้วนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs>